เวอร์ชั่นที่ไม่ได้เห็นของฉาก Jingle Bell Rock ใน Mean Girls เดิมทีฉากเต้นเพลง Jingle Bell Rock อันเป็นภาพจำที่โด่งดังในหนังนั้น จะต้องออกมาเซ็กซี่กว่าที่พวกเราได้ดูกัน เนื่องจากทีน่าเฟย์ที่เป็นทั้งผู้เขียนบทและร่วมแสดงในหนัง ตั้งใจเขียนบทหนังเรื่องนี้ในตอนแรกให้เป็นแบบเรท R ซึ่งห้ามเด็กและเยาวชนอายุต่ำกว่า 17 ปีเข้าชมเพียงลำพัง ฉากเต้นในบทดั้งเดิม จึงมีความหวือหวากว่าที่ได้ฉายจริง ผู้กำกับมาร์ควอเตอร์สเล่าว่า ตามบทคือนักแสดงทั้ง 4 คนจะเต้นหมุนตัว แล้วเอาก้นชี้ขึ้นฟ้า แต่เมื่อวอเตอร์สได้เห็นท่าเต้นดังกล่าวแล้ว เขากลับรู้สึกว่ามันเกินไปหน่อย ให้ลองเปลี่ยนไปแบบอื่นๆแทนจะดีกว่า จึงนำไปสู่ไอเดียของการตบต้นขา ที่กลายเป็นช็อตจำของฉากนี้ โดยในขณะที่กำลังซ้อมเต้นเพื่อหาท่าอื่นๆ วอเตอร์สก็ได้ไอเดียว่าอยากให้มีการตบต้นขาพร้อมๆกัน จากไอเดียนั้นจึงค่อยๆพัฒนาขึ้นต่อ จนซ้อมกันได้อย่างเป็นธรรมชาติ วอเตอร์สยังบอกอีกว่าช็อตสีหน้าตกใจของนีลฟลินในบทบาทพ่อของเคดี้ที่รับบทโดย Lindsay Lohan ขณะชมลูกสาวตบต้นขาบนเวที และการเต้นตามท่าของเอมี่โพเลอร์ที่แสดงเป็นแม่จอมจุ้นของเรจิน่ารับบทโดย Rachel McAdams นั่นก็เป็นการแสดงแบบด้นสด ช็อตเหล่านี้กลายเป็นหนึ่งในส่วนที่ตลกที่สุดของฉาก และยังเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้ฉากนี้สมบูรณ์แบบ ทั้งนี้ทั้งนั้นผู้กำกับวอเตอร์สยังเล่าอีกว่าสำหรับฉากการเต้นนี้เพลง Jingle Bell Rock นั้นไม่ใช่ตัวเลือกแรก หรือแม้กระทั่งลำดับที่ 2 หรือ 3 ด้วยซ้ำ เพราะการขออนุญาตใช้เพลงคริสต์มาสนั้น เป็นขั้นตอนที่ยากลำบากมาก ทีมงานได้มีการลองเพลงไปมากมายจนเริ่มท้อ แต่ในที่สุดหนังก็ได้รับการตอบตกลงด้านลิขสิทธิ์ให้สามารถใช้เพลง Jingle Bell Rock ได้ เรียกได้ว่าเป็นปาฏิหาริย์คริสต์มาสที่ลงตัวที่สุดอย่างแท้จริง